ขยี้ ANIME ขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคที่1รีเมค ต้นฉบับ ตอนที่2นะครับ ก็ เราจะมาดูนะครับว่า ตัวอย่างต้องบอกว่าตัวเต็มนะครับของตอนที่2นั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างผมจะนำทุกท่านเข้าสู่การขยี้นับบัดนี้ มาสับมาซอยกันดีกว่า นะครับ อ่ะเปิดกันมานะครับเราจะอยู่กันในที่เรียกว่าเป็นบ้านของตระกูลเจอรี่กันหรือจะเรียกว่าคฤหาสน์ตระกูลเจอรี่ ตระกูลเจอรี่นะครับเป็นตระกูลที่มีความเนี่ยขัดแย้งกับตระกูลเสี่ยวอย่างมากหลังจากนะครับที่เขาเนี่ยสู้กับตระกูลเสี่ยวมาตลอดโดยการนะแบ่งกันเป็นเจ้าของนะครับของแต่ละส่วนในเมืองอูฐานเจ้าของที่ว่าเนี่ยคือเจ้าของตลาดในการซื้อขายนะหรือแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นดวนฆ่าสัตว์อสูรตัวยาเอ่ย แน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายนะก็อยากจะฮุบ ของกันและกันอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับตระกูลเจอรี่เนี่ยก็เลยมีการนับลงทุนแบบเงินหนานะครับจ้างนักปรุงโอสถคนหนึ่งมาเพื่อปรุงโอสถนะครับ ใช้ในการต่อสู้กับตระกูลเซียว แต่ตระกูลอัลป้าตระกูลเจอรี่เนี่ยเขามีพันธมิตรนับเป็นตระกูลอัลป้าตระกูลอัลป้าเองก็ ค่อนข้างจะสนิทกับตระกูลเจอรี่เขาเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายเอาอย่างนั้นดีกว่า รอบนี้นะครับในห้องดังกล่าวเนี่ยก็มีการพูดคุยกันของทั้งหมด3ฝ่ายด้วยกัน อาทิแค่นะครับ1คือตระกูลอัลป้า2ก็คือตระกูลเจอรี่และ3ก็คือนักปรุงโอสถหรือมีชื่อเรียกว่าหลิวซื่อนะครับ หลิวซื่อเนี่ยเป็นนักปรุงโอสถที่ถูกเชื้อเชิญมาจ้างมาให้ปรุงโอสถนะครับแล้วนำไปขายเหล่าบรรดานักผจญภัยหรือว่าเรียกว่านักล่าก็ได้ ทหารรับจ้างก็ได้เรียกทหารรับจ้างดีกว่าง่ายดีนะครับ ในบทสนทนานะครับเขาก็พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยการทำงานนะครับ ที่มีการร่วมกันทั้งหมด3ฝ่ายเนี่ยไปด้วยดีตอนนี้ เราสามารถตีตลาดในการขายยานะครับที่ท่านเนี่ยหรือว่าหลิวซื่อนะเป็นคนปรุงออกมาได้ นะประสิทธิภาพสูงกว่าของตระกูลเสี่ยวเป็นอย่างมาก ตอนนี้นะครับตลาดของตระกูลเสี่ยวเนี่ยเริ่มเกิดอาการซบเซาเพราะว่าไม่มีตัวยานะหรือของที่เราบรรดา ทหารรับจ้างเนี่ยต้องการ แน่นอนแหละว่า ทางด้านนะครับ พวกเขานะหวังว่าจะใช้นะกลยุทธ์แบบนี้ในการทำลายตระกูลเสี่ยวให้ย่อยยับไป พวกเขาจะได้เข้ายึดนะครับทรัพย์สินหรือว่าตลาดที่ตระกูลเสี่ยวเนี่ยครอบครองอยู่ ส่วนนะ ทางด้านของหลิวซื่อนะเป็นคนที่ เรียกว่ามักมากในกามแล้วกันนะครับชอบผู้หญิงอะไรประมาณนั้น ตัวของเขาเนี่ยก็พูดออกมาว่านะครับ เอาเป็นอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยธุรกิจดีมากใช่ไหม แบบว่าธุรกิจการขายเนี่ยเยอะค่าขอ 50% แล้วกันของสำหรับนะการขายตัวยานั้น นับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัลป้าผาตันหรือแม้กระทั่งนับเจอรี่นะต้องบอกว่า นะประมุขของตระกูลเจอรี่เนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบในใจอะพูดอย่างนั้นแต่ก็ขัดอะไรไม่ได้เพราะนี่เป็นนักปรุงโอสถระดับ2ที่นะครับต้องบอกว่าที่พวกเขาเชิญมาแล้วตัวยานะครับที่เป็นของนักปรุงโอสถระดับ2เนี่ยมันค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพนะครับมากกว่าระดับ1อยู่ละ พวกเขานะครับเลยไม่อยากผิดใจกับนักปรุงโอสถแต่ทางด้าน ของนับหลิวซื่อเอง ก็ยังพูดอีกว่าที่พวกเจ้าได้ดีกันทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะข้าดังนั้นเนี่ยการให้ค่า 50% เนี่ยมันก็สมควรอยู่แล้ว นะครับส่วนอาป้าผาตันก็เลยแย้งขึ้นมาว่าเราทำงานกัน3ฝ่ายนะท่านเนี่ยจะไป 50% อย่างนี้มันไม่ถูก ตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรครับถ้าเจ้าเนี่ยหรือว่าถ้าพวกเจ้าเนี่ยไม่พอใจอย่างนั้นเนี่ยข้าไปปรุงย้ายตระกูลเสี่ยวก็ได้ สุดท้ายนะประมุขตระกูลเจอรี่ก็ต้องปลอบว่าอย่าเพิ่งโกรธเรื่องแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเนี่ยเสียหายมาก ก็แค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆคุยกันได้ หลังจากคุยเสร็จนะครับทางด้านของหลิวซื่อนะครับคู่มักมากในกามพอถูกอกถูกใจทางด้านของสาวใช้ที่เข้ามาปฏิบัติเนี่ยก็เลยพาขึ้นห้องตามระเบียบไปคราวนี้ครับในห้องดังกล่าวก็จะเหลือเพียงแค่เอาป้าผาตัน แล้วก็ประมุขตระกูลเจอรี่รวมไปถึงนายน้อยของตระกูลเจอรี่ด้วยทั้งหมด3คนนี้นะครับสนทนากัน แน่นอนว่านายน้อยตระกูลเจอรี่เนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ทางด้านหลิวซื่อนะมาเอาเปรียบแบบนี้ ก็เลยบอกกับพ่อว่าจะให้เขาเนี่ยกดขี่เราแบบนี้นะเลย สุดท้ายนะครับ ทางด้านประมุขของตระกูลเจอรี่เองก็ไม่มีความคิดเห็นอย่างอื่นเพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถในการปรุงโอสถ ของ ทางด้านนะครับหลิวซื่อไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาจะไม่สามารถเอาชนะตระกูลเสี่ยวหรือกดดันตระกูลเสี่ยวได้เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็อะไรผ่านได้ก็ผ่านไปนั่นเอง นี่คือบทสนทนาในส่วนตรงนั้น หลังจากนั้นครับเราจะได้มาเห็น เสี่ยวเหยียนนะครับโดนเคี่ยน หรือเขาเรียกว่ากำลังฝึกพื้นฐานเพื่อให้พื้นฐานเนี่ยมีความแน่นขึ้น พอร่างกายแข็งแรงนะตัวเขาเองก็จะสามารถใช้เคล็ดวิชาที่ได้ฝึกมา มีพละกำลังที่มากขึ้นไปด้วยตอนนี้ร่างกายเสี่ยวเหยียนนะครับได้มีการพัฒนารวมไปถึงระดับพลังที่ได้จากการนะครับ เคี่ยวกรรมของเยาเฉินแล้วก็ตัวยาที่เยาเฉินเนี่ยปรุงให้ เพื่อช่วยนะครับในการเพิ่มความแข็งแกร่ง นั่นเอง และตอนนี้พวกเขาคู่นะครับกำลังคุยกันถึงเกี่ยวกับการปรุงโอสถเยาเฉินก็บอกนะว่าสมัยก่อนเนี่ย มีคนมากมายนะมาขอให้เขาปรุงโอสถเพื่อแลกกับเม็ดยาที่เขาปรุงออกมานะครับอย่างมากมายเลยโหไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตหรือคนระดับสูงๆเนี่ยก็อยากขอร้องให้ข้าปรุงโอสถให้ทั้งนั้น หลังจากการถามถึงการปรุงโอสถเสี่ยวเหยียนก็เลยถามว่า อ้าวแม่งั้นเนี่ยก็แปลว่าท่านเนี่ยเป็นนักปรุงโอสถที่มีความสามารถสูงอะดิ เหยาเฉินก็แบบไม่ถ่อมเลยก็บอกว่าใช่ ข้าเนี่ยแข็งแกร่งข้าเนี่ยเป็นนักปรุงโอสถที่มีชื่อเสียง นะครับเสี่ยวเหยียนเองก็บอกเขาเนี่ยไม่รู้นะว่าไอ้คำว่านักปรุงโอสถเขาแบ่งระดับกันแบบไหน แล้วเขาจะแบ่งกันยังไง แน่นอนแหละนะครับ ทางเสี่ยวเหยียนเนี่ยถามไปอีกว่าแล้วไฟ นะครับที่เขาใช้ปรุงโอสถกันเนี่ยมันแบ่งกันเป็นแบบไหนอีกล่ะเหยาเฉินก็เลยบอกนะครับว่าไฟมันเป็นพลังที่เกิดจากพลังปราณยุทธนะครับแล้วสกัดออกมาเป็นเปลวเพลิงยิ่งนะครับเปลวเพลิงนั้นเนี่ยมีความเข้มข้นเท่าไหร่แปลว่านักปรุงโอสถคนนั้นมีความแข็งแกร่งแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะเปลวเพลิงบางอย่าง ก็มีความพิเศษเป็นอย่างมาก เสี่ยวเหยียนถามนะครับแล้วของท่านล่ะเป็นแบบไหน เหยาเฉินตอบไปเลยครับว่าของเขาเนี่ยเป็นเปลวไฟวิเศษ ซึ่งเปลวไฟนี้อยู่ใน23อันดับแรกของทำเนียบไฟพิเศษ เปลวไฟที่เขาใช้อยู่นี้มีชื่อว่าเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเป็นเปลวไฟ นะครับอันดับที่11นั่นเอง พอเสี่ยวเหยียนนะเห็นแล้วเนี่ย เกิดความแบบเฮ้ยน่าสนใจความสวยนับในเปลวเพลิงอยากลองจับอยากลองสัมผัสดู ว่ายังไงนะครับอยากลองสัมผัสดูอย่าเอามือไปแตะดูแต่เหยาเฉินบอกว่าแตะไม่ได้ถ้าแตะไปเนี่ยโดนไฟลวกตายด้วยนะมือเจ้าอาจจะไหม้ทันทีเลยก็ว่าได้ สุดท้ายนะครับเสี่ยวเหยียนเริ่มเกิดความสนใจในการศาสตร์การปรุงยาแล้วก็ศาสตร์แห่งการควบคุมไฟ เหยาเฉินเลยบอกว่าร้อยเจ้าเนี่ยบรรลุไปถึง ระดับนะครับ ที่เรียกว่านักยุทธก่อน เดี๋ยวข้าเนี่ยจะให้วิชาในการควบคุมไฟแก่เจ้า วิชาในการควบคุมไฟนะครับ ทางเซียวเหยียนเองก็มีความสนใจเหมือนกันนะเกี่ยวกับวิชาในการควบคุมไฟแต่ทั้งคู่เนี่ยมีการพูดคุยเองหน่อยนะเกี่ยวกับว่า แล้วท่านเนี่ยมีวิชาอะไรที่มันอยู่ระดับสูงๆไหม ระดับแบบระดับเขาเรียกระดับตี้นะครับหรือระดับเทียนอะไรประมาณนั้นสูงๆอ่ะ ทางด้านเหยาเฉินนะครับก็ตอบว่าข้ามีวิชาที่มันเหนือกว่านั้นขึ้นไปอีก เจ้าสนใจไหมล่ะ เซียวเหยียนคือแบบตาโตผึ่งเลยแล้วว่าเฮ้ย วิชาที่น่าสนใจวิชาที่เหนือกว่าเราบรรดาวิชานะครับที่อยู่ใน4ขั้นหรือว่า4ตัวเลือกนั่นแหละ เซียวเหยียนเลยถามว่าวิชานี้เนี่ยมันพิเศษยังไงเหยาเฉินบอกมันสามารถวิวัฒนาการได้ นับสามารถวิวัฒนาการได้ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ระดับต่ำสุดแต่อนาคตมันจะเริ่ม พัฒนาไปเรื่อยๆเซียวเหยียนถามกลับไปอีกว่าท่านเคยฝึกไหม ท่านเคยฝึกไหมเหยาเฉินตอบว่าไม่ ท่านเคยควบคุมใช้ไหมเหยาเฉินก็ตอบว่าไม่ สรุปเซียวเหยียนก็เลยบอกว่า อย่างนั้นเนี่ยท่านเอาออกมาให้ข้าดูได้ไหมเหยาเฉินก็บอกว่าไม่สุดท้ายเซียวเหยียนบอกตาแก่ตกลงเนี่ย มาหลอกเขาใช่ไหมนะครับ เซียวเหยียนก็เกิดอาการแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนโดนปั่นประสาทอยู่นะครับ แน่นอนว่ามีอาการหน่อยๆนะครับดูจากสีหน้าได้คือแบบอะไรของจานแก ในจังหวะนะครับที่เขากำลังพูดคุยกัน แน่นอนแหละวิชาที่ วิวัฒนาการได้ที่เหยาเฉินพูดถึงเนี่ยเป็นวิชานะเผาไหม้ที่เอาไว้ควบคุมเปลวไฟพิเศษรายชนิด สำหรับเหยาเฉินเองนะก็บอกว่าอยากเขาจะสอนให้ร้อยถึงเวลานั้นยังไงเนี่ยเจ้าก็รับว่าเป็นลูกศิษย์ข้าอยู่แล้ว เสี่ยวเหยียนเองก็ถามเหมือนเป็นนายๆว่าท่านเนี่ยจะสอน ทักษะนะครับหรือว่าวิชานี้กับข้าเนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า เหยาเฉินเองก็คิดอยู่ในใจนะครับนะแบบว่า เอาจริงๆแหละนะสาเหตุที่เขารับเสี่ยวเหยียนเป็นศิษย์เนี่ยมันก็มีเรื่องในอดีตด้วยนะครับนะยังตามคาใจเขาอยู่ หลังจากคุยเสร็จได้พักหนึ่งเหยาเฉินก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยแม่แฟนสาวน้อยของเจ้าเนี่ยมาหาเจ้าแล้วนะครับเหมือนว่านางไม่อยากให้เจ้าอยู่คนเดียวไม่อยากให้เจ้าเนี่ยเหงา เลยมาอยู่เป็นเพื่อน ทั้งคู่นะครับก็นั่งคุยกันในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนเหนื่อยและหลับไปนะครับ ทางด้านควินเหอก็ตรวจสอบว่าตอนนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนนะครับคือเหมือนว่ากำลังใกล้พัฒนาแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมุทะลุอะไรมากมายแต่ตัวนางนะครับใช้พลังปราณของตัวเองเพื่อกระตุ้นนะครับหรือว่าช่วยในการดูดซับพลังปราณจากภายนอกเข้ามาในสู่ภายในให้เสี่ยวเหยียนนับได้บรรลุระดับพลังไปขั้นหนึ่งทะลวงระดับพลังนั่นแหละนะครับ ในตอนนั้นเองนะครับ ทางด้านควินเหอก็รู้ได้ทันทีครับว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนกำลังจะบรรลุระดับพลังนะครับ หลังจากเสี่ยวเหยียนตื่นขึ้นมา ระดับพลังเสี่ยวเหยียนก็บรรลุไปถึงระดับ9แล้วนะครับนะเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเสี่ยวเหยียนถามว่าควินเหออีกต่อไปนะว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดมีเรื่องอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวยาของตระกูลเจอรี่แล้วก็พวกเราทหารนะของตระกูลเจอรี่ที่เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในตลาดของตระกูลเสี่ยวนั่นเองมาสร้างความวุ่นวายละ สุดท้ายนะครับ ทางเสี่ยวเหยียนเองก็ลอง ออกไปดูหน่อยละกันว่ามันมีอะไรกันแน่นะครับจะได้เผื่อมีอะไรแก้ไขได้เขาก็เลยเดินทางไปที่ตลาดนะของตัวเอง พอเดินทางไปที่ตลาดของตัวเองเนี่ยเจอจริงครับเจอหลิวซื่อกับ นายน้อยตระกูลเจอรี่อยู่ด้วยกันนั้น นายน้อยตระกูลเจอรี่นะครับ ก็ได้บอกว่าท่านเนี่ยมาที่ตลาดนี้อาจจะได้เจอกับควินเอ๋อก็ได้นะครับหรือตอนนั้นเนี่ยที่เขาใช้คำว่าเสี่ยวควินเอ๋อ พอเข้าใจว่าควินเหอเนี่ยเป็นคนตระกูลเสี่ยวก็เลยเรียกว่าเสี่ยวควินเหอ ตัวเหล่าบรรดานะครับคนเหล่านี้ก็มาส่วนเสี่ยวเหยียนเองก็มาเหมือนกัน พอมาเนี่ยก็จะปะหน้ากัน พอปะหน้านะครับทางด้านของไอ้ริวซื่อนะครับออกอาการลามกนะครับแบบเจ้าเนี่ยส่งมอบผู้หญิงคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเจ้ามานะครับ มาไซดีอะไรประมาณนั้นถ้าไม่อยากเจ็บตัว สุดท้ายนะครับก็เลยหันไปบอกกับนายน้อยตระกูลเจอรี่ว่าไปเคลียร์ขยะที่อยู่ข้างๆผู้หญิงคนนั้นซะแล้วนำเนี่ยนางไม้ฆ่า พอแล้วมีการพูดคุยเสร็จปุ๊บ ส่วนทางด้านนะครับนายน้อยตระกูลเจอรี่ก็เลยทำการบอกเสี่ยวเหยียนว่าเจ้าเนี่ยท้ายดีเนี่ยไปไหนก็ไปปะ ส่งควินเหอมาแต่โดยดีซะดีกว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัวข้าอาจจะตบตีเจ้าเบาๆก็ได้เหล่าบรรดาลูกคู่ทั้งหลายนะว่าจะด่าขึ้นมาเลยว่า โอ้ยนายน้อยตระกูลเสี่ยวเป็นขยะที่พึ่งอยู่ในระดับนะปานคือแบบระดับปานยุทธเนี่ยขั้น3เอง มีหวังว่าโดนนายน้อยเนี่ยตระกูลเราตบกระจายแน่นอน ถ้าไม่อยากเสียหน้าท้ายดีไปดีกว่านะก็มีคนพูดอีกว่า เจ้าเนี่ยไม่มีความสามารถจะปกป้องผู้หญิงของตัวเองได้หรอก โหดูถูกยับเซียวเหยียนนะพอโดนกระตุ้นนะครับ แบบมากๆจัดก็เลยโมโหจัดเลยมา ดึงจะเห็นสังเกตง่ายๆนะครับว่า จะมีช่วงหนึ่งที่อยู่ในเนื้อเรื่องแหละ ว่านะครับเซียวเหยียนของเราเนี่ยได้ดึงไม้กระดานนะครับจากด้านข้างที่เหมือนกับว่าเป็นอิฐอ่ะจะเรียกว่าเป็นอิฐก็ได้นะครับจะบอกไม้กระดานก็ไม่ถูกต้องบอกเป็นอิฐแผ่นนะครับใหญ่ๆมาอัดหน้าทางด้านนายน้อยตระกูลเจอรี่แบบปังเต็มหน้าเลยหน้าเนี่ยสะบัดคัดเสียเกียร์สะดุดสุดท้ายนะตาไปต่อยชุดใหญ่อีก นะครับหลายหมัดพอสมควรต่อหน้าต่อตาหลิวซื่อนะครับหลิวซื่อเนี่ยถึงขนาดอ้าปากค้างเลยเช่นเดียวกันนะ ในตอนที่ นายน้อยตระกูลเจอรี่เนี่ยโดนซัดจนหมอบกระแตตุ๋ยไปเขาเรียกว่าอย่าดูถูกคนที่ภายนอกภายในข้าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา พอเสี่ยวเหยียนนะเอาชนะ ทางด้านของนายน้อยตระกูลเจอรี่หลิวซื่อเนี่ยมันไม่ยอมปล่อยไงไม่ยอมเลิกยังจะมาแบบต่อแยต่ออีกอะต่อแยต่อก็จัดไปดิรออะไร แต่รอบนี้นะคนที่ลงมือเนี่ย เป็นหลิวซื่อนะครับหลิวซื่อเอง ก็ไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในระดับ ธรรมดาต้องบอกว่าหลิวซื่อนะครับไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในระดับธรรมดาตัวเขาเองสำหรับในเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับ ตัวเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่า พอใช้ได้แหละนะครับก็คือระดับนักยุทธแค่ระดับนักยุทธธรรมดาเลยไม่ได้อะไรมากมายเลยครับ แต่แค่ขั้นประมาณขั้น6ขั้น7อะไรประมาณเนี้ย พอมีการปะทะกันนะครับในการปะหมัดกันเมื่อคู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเยาเฉินนะครับตัวของเยาเฉินเนี่ยได้มอบพลังเอาเข้าไปที่แขวนของ เสี่ยวเหยียนให้เสี่ยวเหยียนนะครับสามารถปะทะหมัดกับหลิวซื่อได้หลิวซื่อเองก่อนไปก็มีการพูดเอาไว้นะว่ายังไงเนี่ย สิ่งที่ข้าต้องการก็ต้องการมันยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว แล้วก็พูดทิ้งท้ายนะว่าควินเอ๋อรอบหน้าเนี่ยที่ข้าเจอเจ้าอาจจะดูน่ารักมากกว่านี้นะครับอาจจะไม่ได้เจอกันลักษณะนี้อาจจะอยู่บนเตียงอะไรประมาณนั้น ส่วนไอ้หลิวซื่อเองนะครับก็ขู่ด้วยว่า ตระกูลเซียวเนี่ยยังไงก็ร่มอยู่แล้วด้วยการปรุงยาของเขาโอ้โหมั่นใจมากๆเซียวเหยียนพอโดนกระตุ้นโทสะเกิดความโกรธนะครับและอยากจะฆ่าทางด้าน ของหลิวซื่อคนนี้เป็นอย่างมากเลยก็เลยบอกกับเหยาเฉินว่าพลังของท่านเนี่ยถึงระดับไหนนะครับสามารถทำให้เขาเนี่ย ยืมใช้ได้ขนาดไหนเหยาเฉินเองก็รู้นะว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนอยากจะฆ่าเจ้าหลิวซื่อคนนี้เนี่ยมากๆเลยก็เลยบอกว่า สำหรับพลังที่เจ้าสามารถ ใช้ออกได้เนี่ย หรือยืมเขาได้นะครับพอจะค่ายนี้ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าร้อยเจ้าบรรลุถึงระดับนักยุทธได้ ตระกูลนะเจียรี่จะหายไปจากเมืองอูฐานได้อย่างถาวรการลบเมืองอูฐานออกเนี่ยช่างเป็นเรื่องง่ายดายอะไรอย่างมากมายสุดท้ายนะเสี่ยวเหยียนก็เลยมาแอบอยู่ในห้องของหลิวซื่อนะครับเพื่อ ไม่ให้หลิวซื่อเนี่ยได้รู้เสี่ยวเหยียนจะรอบฆ่าหรือสังหารหลิวซื่อนับบัดนี้ครับแต่ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะลงมือ เหยาเฉินก็บอกว่าตอนนี้นะมีคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆนั่นแหละอย่าเพิ่งออกไปแน่นอนครับคนที่มาในครั้งนี้ไม่ใช่ใครอื่นครับคือควินเอ๋อ ควินเอ๋อเนี่ยปรากฏตัวในที่นี้ครับด้วยระดับพลังที่เรียกว่าเป็นระดับเซียน พอเสี่ยวเหยียนรู้นะว่าตอนนี้ควินเอ๋อเนี่ยใช้สารลับพิเศษโดยการบอกจากเหยาเฉิน เสี่ยวเหยียนนี่ก็ตกใจนะว่าตอนนี้ระดับพลังของควินเอ๋อไม่ต่ำกว่าระดับเซียนแน่นอน ระดับเซียนในเมืองอูฐานเนี่ยแกร่งมากๆนะครับ ในตอนนั้นนะครับควินเอ๋อก็เริ่มทำการ จะฆ่านะทางด้านของหลิวชิงเนื่องจากหลิวชิงเนี่ย มีการนะไปดูถูกเหยียดหยามเสี่ยวเหยียน คราวนี้แหละทำให้ต้องบอกหลิวซื่อนะครับหลิวซื่อเนี่ยมีการไปนะครับเหมือนกับพูดดูถูกเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างมากเลยทำให้โทสะในใจของควินเอ๋อนะครับเกิดการปะทุขึ้นมาแบบหนักๆเลยแบบเฮ้ยมึงพูดแบบนี้กับเสี่ยวเหยียนไม่ได้ถึงแม้ว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยจะไม่ตอบโต้อะไรแต่สำหรับนางแล้ว มันเป็นอะไรที่รับไม่ได้เป็นอะไรที่ยอมให้ไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นเจ้าต้องตายตรงนี้ หลังจากนะควินเหอทำการ เหมือนกับ ฆ่าหลิวชิงเนี่ยสำเร็จแล้ว ควินเหอมีการพึมพำนะครับว่าถ้าไม่ติดว่าจะทำให้เซียวเหยียนนะครับ มีปัญหาหรือทำให้เซียวเหยียนรู้สึกเคืองนางตระกูลเจอรี่เนี่ยได้หายออกไปจากเมืองอูฐานแน่นอน ว้าว หลังจากควินเหอจากไป เหยาเฉินที่อยู่ในแหวนมีการพูดอีกว่าแม่สาวนี้นะดูภายนอกเนี่ยสงบเสงี่ยมแต่นางเนี่ยจัดการอะไรแบบหมดจดและเด็ดขาดเป็นอย่างมาก แต่ก็แน่นอนแหละว่าสาวน้อยก็ยังคงเป็นสาวน้อยประสบการณ์เนี่ยยังน้อยมากเพราะเนื่องจากทางด้านหลิวซื่อนะครับยังไม่ตายกินยานะครับเพื่อช่วยตัวเขาเนี่ยรอดชีวิตเอาไว้ได้ทัน ก็เลยแกล้งตายนะไม่อย่างนั้นเนี่ยได้ตายจริงแน่ๆแต่น่าเสียดายครับว่า เขากลับไม่รอดพ้นเงื้อมือจากมัจจุราชอย่างเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนเองออกมาแบบยิ้มหน้าบานมาแต่ไกลเลยว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสนะครับได้ไปฟ้องอาจารย์เจ้าหรอกเพราะเจ้าจะต้องตายอยู่ณที่แห่งนี้ หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยใช้นะให้แบบว่าเหยาเฉินเนี่ยควบคุมร่างอะไรประมาณนั้น ในการโชว์นะไฟวิเศษออกมาสำหรับนักปรุงโอสถแล้วนะครับการรู้จักเกี่ยวกับพวกประเภทของไฟพิเศษคือเรื่องที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากนักอยู่แล้ว ริวซื่อนะครับก็ได้เห็นไฟพิเศษเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย หลังจากเสี่ยวเหยียนเสร็จภารกิจในการกำจัดหลิวซื่อแล้วตัวเขาก็ได้เดินทางออกมานะครับแต่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยกลับมาได้เจอกับพี่เหนือที่ดักรออยู่ณที่แห่งนั้นพอดี คือแบบกระโดดขึ้นหลังคาไงแล้วก็มาปะหน้ากันแบบจะๆเลย แล้วพอได้เจอกันแบบจะๆสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันน่าสนใจอย่างมาก ทางด้านควินเหอนะครับถามกับทางด้าน คนเสื้อดำหรือเสี่ยวเหยียนเนี่ยว่าเจ้าเป็นใครแล้วทำไมถึงไปแอบอยู่ในห้องห้องนั้นได้ ตรงนี้แหละครับมันเป็นอะไรน่าสนใจเป็นอย่างมากแต่วันนี้แหละเราจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันโอกาสในคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะรับรองว่าจะมันบันเทิงแบบนี้ตลอดแน่นอนไปแล้วจ้า